อู้ ครับสวัสดีครับ เอา Hitachi ครับ Hitachi อี เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบครับ ของช่างแซมหัวฉีดเบลอ อ่า บอกว่าเอวหลวมครับถอดเลย ถอดเอวทำใหม่ แล้วก็ Mark ทู SK 045 อันนี้ก็เอวหลวม ช่างมาวันนี้คุ้มครับ ช่างมาไกล มาถอดสองคัน ทำเอว ทำให้ไม่แน่นคือคนซื้อไปนี่ ใช้งานแบบ ไม่ต้องห่วง ใช้แบบยาวๆ กินข้าวยังช่าง ยัง <laughs> ถอนให้เสร็จแล้วก็ออกไปกินทีเดียวเหรอ อ๋อ คันนี้ได้ยินเจ้าของบอกว่า มีคนมาดูไม่รู้ว่าเขาซื้อหรือยัง ต้องมีเครื่องมือครบนะครับ
ไม่ได้ข้ามตัวกัน ตูดไปตูดรู้ตัวยันตูดมึงเนี่ยอะไร
เหงือบนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตูดมันไม่ได้ข้ามกำลัง หาทาง
อ๋ออะไรฟ้าร้องหรืออะไรนั่นนะ ถอดเอวทำเอวคือทำทุกอย่างแล้วนะครับ ซีลก็เปลี่ยนใหม่แล้ว เหลือแต่สลักปุ้งกีครับ คันนี้ คนซื้อไปนี่ใช้แบบยาวๆไปเลย มาร์คทูครับทำเอวให้ใหม่แล้ว ส่วน Hitachi คันนี้ก็ถอดเรียบร้อยแล้ว
จับคาน ใครคนจับ
นี่ครับ
อืมนั่นไงเบนพิษไงเบนคนโหด คนจับเขาจับดีอยู่แล้ว
โอ้ไม่แรง อ๋อ เขา หนุนไว้ยันไว้แล้วก็เอาแม่แรงตัวนี้ออกหรือเปล่า
เดี๋ยวโทรไปไหมพี่เอาอยากถ่ายคลิปเนี่ยครับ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  สวัสดีครับ
ครับ
โอ้
ขายไหมกันเนี่ย
ยังยังครับเดี๋ยว นี่นี่นี่มาดูนี่
<laughs> นี่
นี่
ขายเลย
นี่ นี่
อะไรอะไร
ดู
มันมันแบบไหน
นี่ นี่
หืม
มันยังไม่เป็นร่องเลย
อุ้ยก็รถเขาไม่เคยถอดเนาะ
อืม อืมไม่มันรวมแค่ลูกปืนนะเนี่ยยังเป็นตามดท่าท่านี่มันมันเป็นร่องแล้วเป็นใสๆร่องๆแล้วอืม
นั่นแหละ ก็รถเพิ่งถอดเป็นครั้งแรกเนี่ยนี่ ตั้งแต่เกิดรถมานี่
มันมีตึกมันมีตักแล้ว
เออ
แน่นปึ๊ดแน่นปึ๊ดเลย
นั่นไง
เดี๋ยว ปืนแน่นเดี๋ยวจวดเลย
จวด
อืม
ขายเลยขายขายขาย ฮะ
มันใส่ปุ่มผิดเฉยๆจำใช่
ใส่ปุ่มอะไรผิด
นี่นี่ปุ่มปุ่มมือโยกเนี่ยดู
ใช่ไหม
นี่อันนี้มันกดไม่สุด
เออ
มันกดสุดมันมันใส่สลับข้างกัน
อืม
ครับ
เร็วเร็วนะแต่คันนี้เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปุ่มใหม่มันมันมันไม่อืดหรอกมันอืดอืดอยู่
เออเร็ว เร็วเร็วเร็ว
มันเปิดเปิดน้ำมันไม่หมดไม่สุด
อืม
นั่นแหละ ไอ้ก็ไปซื้อไอ้เขาอะ
อืม
ก็ไปแบบ
ชื่ออะไร
นี่ไงเขาว่าทำไมระบบมันอืดอืดอยู่
ไหน
ก็ไปกับช่างนิวไง
คันเนี้ย
นั่นแหละว่า มันใส่นี่พิษนั่นแหละ ก็เดินขึ้นเนิน
โอ้สบายเลยเนาะ
เดินอืดอืดไม่ได้เกาะนะ
แรงแรงแรง
อืม
คันนี้แรง
นี่ครับ เครื่องอ่อนนะ
อืม
ครับ
ไม่อ่อนก็เร่งเร่งไม่อันนั้นปกติมันเร่งสุดกว่านี้อีก
ฮะ มันรวมอยู่เดี๋ยว
อ๋อเครื่องมันหลวม
อืม
อ๋อนิดหน่อย
แต่ปั๊มโซล่ามันแข็งอยู่ครับเครื่องรถเดี๋ยวตีปอกเป็นแหวนนั้น
ใช่
จวดเลย
ขาย
ฮะ
ขาย
ไม่ขาย เดี๋ยวไปโลกหาดินเดี๋ยวไม่ต้องแข่งหรอกก็มากทูเนี่ย
<laughs> มากทูอะไร
แข่งกันร้อยสี่เลย
มากทูอะไรมากทูเข้ามามาจำแล้ว
นั่นแหละโอ้ยจะแข่ง
<laughs>
นี่แข่งกันร้อยสี่เลย
โอ้ตาย โอ้ อี เอ็กซ์ ว่าจะแข่งกับ ไอ้เจ้า SK ครับ SK ศูนย์สี่ห้า แต่ เจ้าศูนย์สี่ห้า เขามาลองเมื่อวานครับ เห็นตักอากาศ แต่ไม่ได้มาดอกแต่เห็นเขาตักอากาศตักตักก็ เขาคุยกันก็เอาเลย
เอ้ยก็เปลี่ยนเอวเสร็จเอาไปส่งแล้ว
จบ นั่นแหละ <laughs> โอ
เปลี่ยนเอวเสร็จเอาไปส่งเกือบถึงกาฬสินธุ์เนาะ
้ กาฬสินธุ์ไอ้ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเกือบถึงกาฬสินธุ์
นั่นแหละ
แต่มันขึ้นร้อยเอ็ดอยู่เนาะ
นั่นแหละ
สองร้อยกิโลอ่ะ
โอ้ยสองร้อยกิโลออกไปเจ็ดโมงเช้าวิ่งแป๊บเดียว
เดี๋ยวจานชายเราเป็นคนขับอีกฮะ
ใช่ไหม
เอา
อาจารย์ชูเข้ามาเดี๋ยวเขาอยู่แล้ว
จานชูเข้ามาแล้วเนี่ยเอาแล้วจานชูไปไหนเนี่ย
อาจารย์ชูกลับบ้าน
นะ
พรุ่งนี้มา
อ๋อ ว่าอาจารย์ชายเป็นคนขับ คนละขับ
คนละขับอ่ะ
เอ๊ะนี่ก็ไปด้วยแหล้วฮะ
ไม่ไม่ต้อง จี พี เอส เนาะ
นี่ไม่ต้อง จี พี เอส
<laughs> นั่นแหละ
เออ เออ
ให้แต่บอกอำเภอบอกจังหวัดอะหาทางไปจนเจออะ
เออ แต่ก่อนขับรถล่องนะ
ขับรถล่องไง
โอ้
เออ
เออ
ดู จี พี เอส ไม่เป็น
ดูไม่
ใช้ จี พี เอส ไม่เป็น
ดูยากเนาะ
นั่นแหละไม่เป็นไม่เป็น
ดูยากนะ อาศัย จำอย่างเดียว
จำอย่างเดียวอาศัยจำอาศัยอาศัยตามป้ายอะ
อ่า หลับตา
เออ
หลับตาเอา
หลับตาก็ตกถนนเลยเนาะ
เนาะ หลับตาเอา
โอ้ย ตั้งแต่รถคันนี้มาจอดครับ เขาเอาใช้งานจน
เออ
ช่างแซมเนี่ยมัวแต่ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
เอ๊ะ ดีแล้วก็จะได้นี่เนาะวอร์ม
อุ่นเครื่องวอร์มไปเรื่อยทำไม้หยอกเล่นเฉยๆก็แค่แค่สตาร์ทแล้วก็
อุ่นเครื่องบ้าง นั่นแหละดีแล้วได้สตาร์ทอ่ะ
เอา นี่เอากดไอ้นี่ไงกดไอ้ไอ้ เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้เนี่ยของไอ้ SK เนี่ยนะ กดไอ้ไอ้นั่นลูกสูบมันนะ
อ๋อเปลี่ยนในกระบอก
เออ นั่นแหละเปลี่ยนซีลกระบอก ก็มันตียังไงก็ไม่ออกพอเอาไมโครกด เปรตปัก
อืม
หมุนได้เลย
โอ้ต้องกดอย่างงี้แล้ว
ได้เลยเอาไมโครกดปัดได้เลยง่ายๆเลย แล้วก็โอ้ ตัดเครื่องเรื่อยเลยคันนี้จนน้ำมันจะหมดแล้วมั้ง
เกือบหมดแล้ว
เหลือ ได้ดูน้ำมันไหมทำไมไม่เอาน้ำมันมาเติมสักแกลลอนหนึ่ง
ไม่ได้ดู ไม่เติมเลยเดี๋ยวเอามาเติมกันรถ วันประกอบ
นั่นแหละ ค่าทำเอวเท่าไหร่ ค่าทำเอวสองหมื่น
สามค่าทำคันเดียวอ่ะสามหมื่น
เออ
อันนี้ทำสองคันไงคันละ สองหมื่นห้า
โอ้
อ่า
ลงไปอีก
ก็ทำสองคันไง
ประมาณทีเดียวก็ได้สองคันเนาะ
นั่นแหละ ก็เขาไม่ได้วิ่งวิ่งมาทีเดียวเขาไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเขาก็ลดให้
อืม
นั่นแหละ
มาทีเดียวได้สองคันแล้วเขายกอันนี้ไปไหม
ยกไป ไปเสาะลองลูกปืนหน่อย
ยกไป ไปเซาะร่องใหม่ป่ะ
ครับ
เขาไปเซาะร่องใหม่แล้วก็ มาใส่ให้เราคืน
ใช่
แน่นเปี้ยอะไรเงี้ย อืม
ขับมันเลยเนี่ย
สนุกไหมขับเอง ขับเอง
เดี๋ยวสองคันเนาะเดี๋ยวขึ้นบ้างลงบ้างคนขับขับคันหนึ่ง นั่นแหละทางงานชนกันก็ ขึ้นเอง
อ๋อลองนะลองนาดินขายป่ะ
ลงอะไรดินขาย
แถวนั้นเขาวิ่งเที่ยวไถแถว นู่นนะ
เดี๋ยวคอยดูราคาน้ำมันปีนี้ก่อน
ราคามันลงอยู่แล้ว
เดี๋ยวคอยดู
พอเชษฐาเขาบอกแล้วว่าน้ำมันยังไงก็ต้องลง
เอาคอยดู
นั่นแหละ
ลงก็
เขาว่าจะให้ลงแบบสุดๆไปเลยอ่ะ
ลงแค่ไหนเรือสามสิบบาทมั้งแค่นั้นแหละ
ไม่เขาบอกว่าลงตอนตอนตอนนี้ให้มันอยู่ขนาดนี้ก่อน
นี่
นะก็บอกว่าเขาดูก่อนดูก่อนว่ามันลงขนาดนี้ถ้าไปได้เขาจะลงอีกจะลงให้อีก เข้าใจไหมนี่เคยดูข่าวไหมนี่
ดูดูที่ YouTube ชายบ้านนา
<laughs> ดูทำไมดูแล้วดูมีแต่คนด่ามีแต่คนว่านะ
นะ
<laughs> YouTube ช่องนี้ไม่รู้เป็นไร เออ
ทำไมเขาชอบด่า
ทำไมก็ไม่เขาว่าด้วยแหละ
เนี่ยว่าด้วย
เออเขาเขาเขาไม่ได้ด่าแต่เขาว่าด้วยอะว่าอย่างนั้นว่างี้เออเราก็ห้ามความคิดเขาไม่ได้เขาจะว่าไง
รู้เยอะนะ
เอาถ้าคนเราจะไม่รู้ทำไมจะพูดถูก
เออก็นั่นแหละ
ใช่ไหม
ถ้าไม่พูดถูกก็พูดผิดนี่แหละมีสองอย่าง
เออ มันมีสองอย่าง หนึ่งถ้าเขาไม่รู้เนี่ยเขาไม่พูดมั่วซั่วหรอก
อืม
เขาก็ต้องรู้แหละเขาถึงพูดถูก
ก็ต้องมี มีอะไรมีข้อมูลเนาะ
อืม เออก็ต้องมีข้อมูล
อืม
มันก็ผิดบ้างถูกมั่งเอออะไรจะให้ถูกซะทั้งหมด
อืม
โอ้ย ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเดี๋ยวขอติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ